ครับผม
สวัสดีครับ วันนี้วันนี้เรามาอยู่กันที่บริษัท บริษัทอะไรก่อนเพื่อไอ บริษัทบริษัทงานปั้นครับนะครับ อันนี้ด้านหลังเราก็จะมีมีทั้งพระพุทธรูป มีทั้งการ์ตูน มีทั้งยักษ์ มีทั้งไดโนเสาร์ มีสิงสาราสัตว์หมดครับ อันนี้เราได้ไอเดียใหม่
ครับ
เดี๋ยวกุ้งเผาเราได้ท่อไฟมาครับ ก็เลยจะมาตกแต่งให้เป็นไม้ไผ่เพื่อไปตกแต่งร้าน นะครับท่อไม้ไผ่ อ่าอันนี้ ท่อไฟครับ ช่างศิลป์จะมาเนรมิตให้เป็นไม้ไผ่ ครับ เนี่ยมาดูมาดูครับ มาดูขั้นตอนกันโอ้สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับช่างศิลป์ครับ นี่ครับช่างศิลป์ช่างฝีมือ ให้มันดูกลมกลืนกับธรรมชาติครับ นะครับ อันนี้ ช่างฝีมือ ก็ได้ทีมงานมาช่วยด้วยครับ คนหนึ่ง ทีมงาน พอเผาสุดหล่อครับ ครับพอเผาสุดหล่อ ขั้นตอนการ
เอาใส่เข้าไป
ช่วงนั้นบ่ใส่ล่ะ
ได้ปะ ขั้นตอน คือขั้นตอนแรกนี่คือ
เอาเข้าได้ปะ
อ๋อ
โอ้ใส่เป็นมาแล้ว
อ๋อ
ยังตันอยู่ข้างในบ่ครับผม
ครับ
ฮะ
ตัวนี้คืออุปกรณ์ตกแต่งลายครับ
กระดาษแข็งเลยนะ
ทำง่ายๆเลยครับ จากกระดาษ เอ สี่ ครับ
ครับผม
นี่ ทำจากกระดาษ เอ สี่ นะครับ นี่ท่านผู้ชมดูนะครับ เนี่ย ทำจากกระดาษ เอ สี่ ครับ ไม่ได้ลงทุนเลยครับ เนี่ย
ไม่ลงต้นซื้อนี่โตอยู่เนี่ย
เนี่ย อ่า ไม่ได้ลงทุนเลยครับนี่
อันนี้ครับ
เอ๊แล้วก็เอาสวมเข้าไปในท่อนะครับ
นิดเดียวนะเอาขึ้นมานิดเดียว อ่า
เพื่อจะทำเป็นเพราะว่า
อ่านั่งได้นั่งได้นั่งก่อน
เพราะว่าไม้ไผ่จะมี จะมีข้อข้อข้อเอิ้นว่าเป็นขันเป็นขันนะครับ
บ้อง
อืม เป็นบ้องนะครับ บ้องนะครับสร้าง โอ้ บ้อง อ่า
มาแล้วปืนยิงหมอแขวนตะกุดนั่งไว้ นี่อยู่
ช่างฝีมือ ติดต่องานได้นะครับ แต่ว่า คิวงานจะเยอะนิดนึง ช่างศิลป์ก็จะประมาณนี้ครับ
จะมาเฝ้าหมุนนะ ตัวต้องหมุนนะ
หน้าตาก็จะเซอร์ๆเล็กน้อย
อ่า
เพราะว่างานศิลป์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ติดต่องาน
เดี๋ยวเบิ้งได้เบิ้งได้เบิ้งนี้นะ
นี่คืองานครับ งานหลากหลายมาก หลากหลายหลายสไตล์มากเลยครับ พระพุทธรูปก็มี อันนี้การ์ตูนก็มีนะครับ ฝั่งนี้ ใครที่ชอบ อันนี้คือสิงห์ครับ อันนี้คือยังไม่ได้ลงสียังไม่เสร็จครับ ยังไม่เสร็จ อันนี้ยักษ์ยักษ์หน้าวัด ตอนนี้ตัวการ์ตูนน้องหมา น้องหมา ด้านในก็มี ด้านในก็จะมี โอ้โห นี่ ที่เด็กๆหนูๆชอบมากเลยครับ นี่คือตัวอะไรครับ ยังไม่ได้ลงสี นี่ ทีมอเวนเจอร์มาอยู่ที่นี่หมดครับ ไอรอนแมน ครับอันนี้เป็นโครงสร้างของ ออปติมัสครับ มีครบหมดเลย เผื่อใครต้องการการ์ตูนแบบไหนสั่งได้ครับ ที่ตั้งของร้าน โอ้ ที่ตั้งของบริษัทจะอยู่ บนถนนเส้น ร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดยโสครับจะอยู่อำเภอเสลภูมิ อยู่อำเภอเสลภูมินะครับ ใครที่ผ่านไปผ่านมาก็แวะเยี่ยมชม ได้นะครับเผื่อ อยากได้ตัวมาสคอตของร้านเจ๋งๆสักหนึ่งตัวครับ แวะร้านนี้เลย อีก อันนี้เป็นอีกหนึ่งงาน อันนี้กำลังขึ้น เขาโครงนะครับ ตอนนี้สร้างหยังก็ครับนี่ สร้างหยังก็ครับ
สร้างทรงเครื่อง
สร้างทรงเครื่องช้างทรงเครื่องครับช้าง ช้างที่ อยู่ใน อยู่ในหยังครับเนี่ยเขาเอิ้น
เอ่อทรงเครื่องกษัตริย์
โอ
กษัตริย์ที่ขึ้นไป้นั่งนะ
เป็นช้างช้างช้าง สร้างทรงเครื่องที่กษัตริย์เพิ่นนั่งว่าซั่น นี่ครับในหนังเฮาสิเห็นนี่แหละครับ
พระเวสสันดรนั่ง
นี่ อ่า นี่ครับโอ้ ตอนนี้เหมือนเหมือนผมอยู่ต่อหน้าช้างจริงเลยครับ โอ้ ดูครับดู เบิ่งหูเพิ่นติล่ะปาน อ่าพุ่นล่ะ เบิ่งหูเพิ่นครับเออเฮ็ดคือคักแฮง พิกัดนะครับ ถนนเส้นร้อยเอ็ดยโส อยู่อำเภอเสลภูมิ นะครับ มาเฮ็ด คือบาดเหลือแท้ถ้ามันเฮ็ดเฮ็ดให้มันติงได้นี่แฮ่งสิคักเลยเนาะใส่ถ่านใส่ถ่านแล้วย่างเลยจังซี่นะ อันนี้ทีมงานครับ ทีมงาน ทีมงานช่างครับ ทีมทีมงานที่อยู่ด้วยกันมาประมาณยี่สิบกว่าปี มืออาชีพเหมือนกันครับ ทำได้หมดขอให้สั่ง คุณอ่ะ อันนี้ช้าง กระตงกระต่ายมินนกมินเนี่ยนก็ยังมีนะครับแต่ เยอะ ดูใกล้ๆกันนะครับวิธีการ เห็น อ่า อันนี้วัสดุทำจากวัสดุมา ท่อไฟด้วยครับอย่าเข้าใจผิดอันนี้ไม่ใช่ไม้ไผ่ นี่ก็จะออกมาประมาณนี้เลยครับ เป็นป้องเป็นป้องไม้ไผ่เลย นี่ ดูกันชัดๆเลยนะครับ นี่ เนิบ จึบหมุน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 ไปนะครับ อืม ชึบโอ้ สุดยอดเลยครับ อ่า อ่าดูรวมๆก็จะเหมือนไม้ไผ่เป๊ะเลยนะครับ
ต้องไม่ต้องอยู่น้ำกันนะเลยนะ
ครับ เดี๋ยวเรามาดูคลิปหน้า ขั้นตอนการตกแต่ง
มันมันเรียกกันว่าแบบ